ออกเฮมอย่าไปช่วยเฮม
เลยแฉกตอนนี้ก็เผาทุกคนเป็นขี้หมดเลยเฮีย
เฮ้ยแพ้
แพ้ละแพ้ละไอ้เฮียแพ้ละไอ้สัตว์แพ้ละยันแม่แพ้ละ
โกเน็กโกเน็กเลยโกเน็กเลยโกเน็กเลยทุกคนโกเน็กเลย
เอา first blood เอา first blood เอา first blood เอา first blood
เล่นสเปคก็แพ้เหมือนกันนะเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวพัดตายแล้วน่ะ
เลยให้
อยู่เฉย
ไปเราไปเอารูนู้นกันไปเพื่อนเราโดนอะไรแล้ว
ไอ้เหี้ยกูก็นึกว่าจะมาเร็วกว่านี้ไอ้สัตว์เอ้ย
เอาว่า
แล้วพัดขังกูเพื่ออะไรอ่ะไอ้เฮีย
<laughs>
เดินตามไปเดินตามไป
ไอ้สัตว์แล้วกูเก็บรูน
นภัสนภัสนภัส
เดินตามไปเดินตามไป
เดี๋ยวจ้า
ไปเผาไปเผาไปเผาอีกไปเผาอีกเออตี
เผาไม่ได้เผาไม่ได้ไล่เข้าไปดิ
ตัวคิวมันเจ
โอ้โห
โอ้เจริญนะไอ้เฮียไม่มีขวาน
โอ้โห
เก็บไปให้อ่อนได้เนี่ย
โอ้โหเย็นพัดไอ้สัตว์
ไม่เห็น
รูนไม่ได้ด้วยสัตว์แม่งขังแล้วกูเด้งออกมาข้างนอกไอ้สัตว์
เฮ้ยตีไม่ทันเกือบ
ครับแพรรี่ผมพยายาม support อยู่ครับ
เล่นลิ้นเลยกูอะ ไอ้นภัสมันเล่นมันเล่นเลยไม่กูเล่นกับแม่งแล้วกูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย
มันเล่นเรียนใส่มึงอ่ะ
ผม carry
คุยอะไร ปะ ปะ
ผม
ปะ ปะเจปะ
แกตี
รู้โคตรเยอะ
ตบเยอะตรงนี้ตบไหมครับตบไหมครับอย่างนี้ตบไหม
ตบครับตบครับตบครับ
โอ้โห กดผิด กูกดตามกลับป๊อป
ตายไปดิไอ้นภัสตายไป
คอม
ตัวมันเลี้ยวใส่วะ ช่างเป็นเรื่องน่าอายของกูจริง
เฮ้ย เหี้ยเลยแฉกมาโอ้ฟัก
ต้องอยู่กับคีย์ไว้วะต้องอยู่กับคีย์ไว้วะ
เอาจักเอา ล้มไปเลย
จักไปเที่ยวแล้วแต่หิวจัด
จักคนมัวจัก
พัดปาก
หวน
เฮ้ยรีเจนไอ้สัตว์ ตายพี่ก่อน
ไม่ได้เตยาเตยา
อย่าเฮียอะไรไม่สน
ยายายา
ไม่เป็นไร
เออ
นภัสนภัสขาหน่อยนภัสขาหน่อย
<coughs> อย่าเฮียอะไรไม่สน
ลบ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 
ฮก แล้วมันได้ไหมนะพัดมันไม่ดีเจนไง
ไอ้เหี้ยไม่ โอเคโอเค
นะครับพี่พีทมาครับเดี๋ยวผมรอฮิวครับพี่พีท
ใช่ใช่ใช่
เหี้ยนี่เล่นลิ้นไม่หยุดเลยว่ะไอ้ใบ
กูไม่ได้เล่นเลยว่ะกูรอฮิวไอพีทอยู่ไง
เล่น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  มาเล่นเล่นมาเล่นเล่นไอ้เหี้ยมาเล่นเล่น
ให้เรียน สวยไล่ผิดไล่ไล่ไล่ไม่กลัวไม่กลัวให้ตายได้
เป็นไง
โผล่ผมโผล่ไม่ได้ครับพี่พีท
เล่นดีครับเล่นดีครับน้องเจน้องเลิฟน้องเลิฟพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอานี่เอานี่เอานี่
ขอบคุณครับพี่พีท
ขอแม่งดิ
สวยไปคอ คอเลยสวยแรงมาก
ตามไป
โอ้โห โอ้โหบูเชอร์
เตะเตะเตะเอา
ไม่มีไม่มีจับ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 
ไอ้กูจะตายกูจะตาย
กูตายกูตายกูตาย
พี่เจไม่ save กูไอ้เหี้ยโคตรน่าเบื่อ
ถูก
ไอ้เหี้ยผีโจรครับกูบอกก่อนเลยไอ้เหี้ยผีโจรครับเกมนี้ไอ้สัตว์
พกเพื่อนเต็ม
<laughs>
เว้ยกูฮุกเนี่ย
ไม่โดนเหี้ยอะไรเลยยัดแม่
ก็มันไม่หลบให้กูเลยมันโง่ไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่หลบ
หลบพ่อมึงกูคออยู่มึงให้กูหลบยังไงไอ้ยัดแม่
เฮ้ย มันบิงกันนะ
เออตายไปเลยเฮ้ย
เดี๋ยวไปหนึ่งครับ
ต่อได้
จับตีนฮะ
พี่พีทระวังพี่พีทพี่ผมอยู่ไกลมากพี่มันไอเราแฉกไปล่างพี่
พีทพีทเราแชกพีทพีท
โอ้ baby
มันโดนมันแว้นมาแล้วมันแว้นมาแล้ว
ริปโป้เอ้ยอย่าหลอกอย่าหลอกอย่าหลอกพี่ขอร้องน้องอย่า
มันแว้นจริงมันแว้นยิงกูติ๊กอยู่
มึงจะมาเลียไข่กูเหี้ยตอนนี้
เบดเมลครับออกเบดเมลออกเบดเมลครับเบดเมลด้วยคนหนึ่งจะได้โหดๆครับเลยแชกแพ้เบดเมล
เอ้ ยโดนเจตาย
สวัสดีครับ
กูไม่ออกไอ้สัส
ซีเอ็มเบดเมลครับซีเอ็มเบดเมลครับ
พี่พีทไม่ออกเบดเบลหรอครับเบดเบลเกมนี้ดีมากเลยนะครับพี่พีท
กูไม่ออกกูเลย
แพ้ครับพี่พีทพี่ไม่มีบิงครับพี่พีทเดี๋ยวโดนเอาเข้าป้อมนะครับพี่พีท
กดนี้
โอ้ชิ
เราแชกหายนะ
กูมีมึงอยู่กูจะกลัวอะไรเหี้ย
เราแชกหายนะเราแชกหายนะข้างล่าง
ครับโอเคครับ
กูไม่กลัว
อาจจะวับ
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
เอาเลย
รู้เรื่องครับ
เลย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 ไม่พูดละเลยเลย เลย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 
ผมต้องจดผมขอเปิดหนังสือแป๊บนึงนะครับพี่พีท
จบกันจบกัน
โอ้ นี่ไงเก็บไปออดได้หนึ่ง
อุ้ย
มาแล้วพัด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 
แบก พี่พีชแบกมากครับพี่
เต้นมาเต้น
ไปอยู่จับฮะ เออ เฮ้ย
เจ้าหวยสัตว์มาดิ
ไล่ไปไล่ไปไล่ไป เรียบร้อย
พี่เล่นบูเชอร์เก่งอย่างครับนี่ตัวเมนหรือเปล่า
เป็นตัวเดียวไม่ได้ ไม่ได้เกิดเป็นตัวเดียวไม่ได้เกิดเป็นตัวเดียวเดี๋ยวประเด็นอะ
ไอ้เชฟไอ้ใบนี่กลัวนะไอ้ใบนี่กลัวนะขอไปก่อน
ไปโง่เหี้ยไปเอาเหี้ยอะไรไม่
พี่ไว้ไม่มีคอมเมนต์เรื่องนี้บ้างเหรอครับ
เฮ้ยโอ้โหแม่ง
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยออกเลยออกเลยออกเลย
เดินมาเดินมาพี่เดินมาเดินมาโอ้โห
พีทเล่นเลยครับไม่แจกกลัวตายครับพี่พีท
ไหวพิษไหวไหว
โรตัน
ไม่ไรพิษ
โอ้
เออ
ยกลัวตายเออ
ไป
กู
ดูไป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 
เฮ้ยแบบเมล
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยไม่กด
เกือบแล้วเกือบแล้วเพื่อนกูซับ ไม่ได้
โอ้โหโดนใบพอดี
โอ
อ่ะบ้านโดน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 บ้าน
้โดนไป
โอ้ยสวย
โอ้โหแล้วสลับไปเลยครับ
โอ้ล่างบานครับล่างบาน
มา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 
ไม่มี
ล่างบานครับ
มามามา
กัดนะไม่มีกัดนะพัดไม่มีกัดนะ
ไปช่วยจี สวย
เหม็นกูแรงมากแล้วเหม็นกูแรงมากๆ
ตีเสาอยู่ตีเสาอยู่ตีเสาอยู่
ที่สาวโยนพี
เฮ้ยไม่โดน
เชีย
พี่
พี่
พี่พีทเล่น
ร้องไห้วะ
ไหน
บูเชอร์เก่งมากเลยครับ
เอาแน่นอนนี่
ตัวต้องใช้ skill play แบบ
อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับอยู่
จิ้มๆเลยครับ
มันใช้เยอะมันใช้เยอะมากนะมันใช้
แล้วครับ
ฮุกได้ฮุกได้หลายช็อตมากครับ
เยอะมากนะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
โดนกูล้าไปด
ดูดิแม่งไม่ช่วยกูตีเฮียเลยแม่งรอร้านอย่างเดียวทุเรศไอ้หน้าหมา
ิสัตว์โดนกูล้าไปดิ
ก็จังไรเลยเฮีย
โอ้
สวยสวยครับสวยครับไอ้นกมาไปหมดเห็นดิรอ
โห
อะไรวะไอ้เหี้ยจักเนี่ย
พี่รอเลย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหสวยสวยจัดเลยครับเล่นเป็นทีมมาก
เฮ้ย
เล่นดีจ้าเนี่ย
มันเบี้ยงออกมันเบี้ยงออกไอ้เหี้ย
save จัดเลยครับพี่ไบร์ทพี่ไบร์ทโอ้โหต้องขอบคุณพี่พีนะเนี่ย
ว่าต้องเตะไอ้เหี้ยเจียวมาจากดินเลย จะสงบปกเลย
เฮ้ยโอ้โหกูได้เหี้ยนี่มาไอ้สัตว์
โอ้ยพีทโดนเข็นเข้าไปแล้ว
ครับพี่พีทเดินกลับมาครับถ้าอยากได้ฮิว
ไม่ครับผมไม่เดินแล้วผมสู้แล้ว
แล้วผมฮิวไม่ถึงนะครับ
อุ้ยเลือดเต็ม
เชี่ยเลือกกูเด้ง
พี่ไบร์ทพี่ไบร์ทเดินกลับมาก่อนพี่ไบร์ท
อุ้ย
ไอพี่มันหูกูไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
เข้าไปดิเข้าไปดิ
รับประตูกูดิ
เข้าดิไปเข้าดิ
เข้าไปดิไบร์ทเข้าไปดิไบร์ทเข้าไปดิกูตีให้เข้าไปดิไบร์ท
รับประตูกูดิ
เข้าไปเลยไปเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
มึงอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างมึงเนี่ย
เรียบร้อยตีให้ไปแล้วหนึ่ง
อันติให้ไอ้เจ๊เจแม่งต้มกูไอ้สัตว์
ไปแล้วหนึ่ง
อันติให้
ไปแล้วหนึ่ง
กูกดไม่ทันกูกดไม่ทันจริงๆไว้
เออ เอออันติให้เออ
ไปแล้วหนึ่ง
ให้
กูกดไม่ทันเพื่อนไบร์ทกูไม่มีเจตนาขนาดนั้น
เล่นเหลี่ยมมึงจะให้กูตายก็บอกมาเหอะควายไม่ต้องนำมันกดไม่ทันหรอกไอ้โง่ไอ้เหี้ย
ไบร์ทกูกดไม่ทันจริงๆกูไม่ได้จะให้มึงตายเพื่อนโถ
เชื่อไบร์ทมาแล้วชนะแล้ววะ
ไว้เชิง
ว่าไอ้ไบร์ทมันเป็นตัวคีย์วะ
ไว้เชิงแล้ว
ใช่หรือเปล่า
ไบร์ทเป็นตัวคีย์ต้า คีย์ทั้งตัวอะ
คนโยนหายไปหรือเปล่า
จริงนะ
เอ๊ะ ยังอีกเหรอ
โอ้ยคุณไม่หยุดเลยสัตว์มาเห็นมั้ยน่ะ
ไอ้เหี้ยไม่มีใครทำพี่เอ เนี่ยมันยิงไอ้ไบวิ่งเข้าไปก็จบเลย
ไม่ขอเฮียอะไร
ไอ้ไบร์ทยังไม่ทำอ่ะไบร์ทน้อง
ยิงกูแบบ มันยิงกูจนกู ขยับไปไหนไม่ได้ไอ้เหี้ย
พวกจะถอยอ่ะ
โอ้มันถอยไม่ได้แล้วมึงเห็นมันคูณไหมน่ะไอสัตว์กูช่วยไม่ได้ช่วยไงแล้ว
ไปปอมไปปอม อุ้ยซับสวย ต้ามีมานาใบต้ามีมานาใบ ไม่โดนด้วยไม่โดนไอ้ต้าด้วย
เอา กูให้กูให้
ไอ้นี่มันจะตามกูเว้ยมันจะตามกูเว้ยมันเห็นไอดอลมันแม่นจัด
ฮุกไม่โดนอะไร
แต่กูฮุกเลยกูไม่โดนด้วย
เหี้ยเอาอะไรมาไม่ไหววะ
กูไม่น่าเล่นเลยว่ะพี่สับเข่ากูดิ โอ้โหคุยลงมันยังโหด
เออแค่นั้นแหละ
เอาอะไรมาไม่ไหว
กระจงมิด
ไอ้ไบอยากเล่นกระจกเหรอมาอยู่ไหนอะตัวเช็คไอ้ชาร์จ
อย่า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 
กระจงพ่อ
อย่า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 
ของไม่ขอเฮียอะไรบ้างเลยกูขอไม่กูไม่ขออะไรบ้าง
อย่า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 
เฮ้ยทำไมอะ
กูขอแค่
อย่าอย่า
มึงให้
ว่าอย่า
มันเล่นกระจงคือมันจะแย่ขนาดเลยเหรอ
อย่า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 ลบไป2ลบไป4ลบไป
กูขอแค่ว่าอย่า 4 ลบไป6
6
6ลบไป
8
8
8 10
10 12 14
12
14 16
4 16 18
18
20
20
35
โดนแบนไปโดนแบนไป
22
วันพีก
2
โดนแบนไป
24
โดนแบนไปเฮียโดนแบนไป
24
26
โดนแบนไป
25 26อีกนิดนึงได้แทงโก้นะอีกนิดนึงได้แทงโก้อีกอันแล้วนะ
28 26 28เหี้ยนี่หลุด เหี้ยนี่หลุดชัวร์
ไอ้เฮียนี่หลุดเน็ตหลุด
ยี่ได้หลุดละ
เหี้ยนี่หลุดแล้ว
ฮ่าเกี่ยวฟ้าป่าอย่างนั้นล่ะ
พวกเกมนี้ว่าแพ้แล้วว่ะคงไม่โดนแน่เลยเฮีย
แพ้เพราะมึงไงโง่
ก็ใช่ไงเฮีย
เฮ้ยไปพูดกันได้ไงอะแพ้ไป
พูดกันแหละพูดกันแหละถูกแล้วแหละพูดกันแหละถูกแล้ว
ไม่ได้พูดอย่างนั้นไปอย่าให้พี่มาตัดความมั่นใจมึงเว้ย
มาฟังกูเว้ย กูจับแล้วมึงฮุกเฮ้ยแมน
ลองก่อนลองก่อน
เออ
คม
ชนะ
รอก่อน
อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เจ๊หูปากดิยัดแม่ลองก่อน
เอ้า
พ่อ
ไอ้เหี้ยเอ้าพูดดีๆแล้วมึงดูไม่พูด
ฮุกดิฮุกดิฮุกดิ
มั่นใจ
ไม่ตั้งใจให้มึงตายเว้ย
กูมาได้คิวเลยกู
กูหาพ่อ
ดิฮุกดิฮุก
มาได้คิวเลย
มึงกับเฟลมานานี่มาตรงนี้สิ
ดิฮุกดิฮุกดิ
โอ้แพ้เลยน่าเบื่อ
แพ้พ่อมึงกับปากกาตีนไปเฮีย
เอาดิเอาเลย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 
เฮ้ย เกมก่อนคิว
ไปโอ้
เฮ้ย
สวยไป ตายซะ
เอ้ยกูโดนปิดทางไปเลยเว้ยไม่ตายไม่ตายตายเฮียอะไรเต้ช่วยกูหน่อย
ไม่ทำอะไรไม่ได้แล้วกูซื้อขวาได้อย่างเดียวเพื่อน โอ้ยเฮียเจอิ่มเลยอย่างเงี้ย เอาอีกเอาอีกเอาอีก
พี่จะยิ้มสัตว์อ่ะ
เอาอีก
มาถึงกูบี
พี่กรีดดิพี่กรีดดิพี่กรีดดิ
มาแล้วเลนพัทก็สบาย
แล้วกูไอ้เหี้ย
เลือดเหลือ 5% ว่ะที่เลนพัทสบายจัดอะเลือดเหลือ5%
พัดพัดพัด
เอามึงไปเอาไปให้คลิปตีตายแล้วมึงเกิดใหม่ปะเชื่อกูดิ
เก็บไปเดี๋ยวมาขอ
ยังไงอ่ะเนี่ยฮุกไปละฮุกไปละดุกโดนอยู่มึงใจเย็นดีถ้าเมื่อกี้รีบนะถ้าเมื่อกี้รีบตามนะรีบตามเสียง
เหี้ย
เมื่อกี้รีบก็ได้เมื่อกี้รีบก็ได้ไอ้เหี้ยโง่
เสียงเรียกเสียงนะ ได้ไม่ได้กูบอกตรงแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ให้กูจับใช่ไหม
รอดูเลยรอดูเลย
นี่ไงล่ะ
สวยไปไม่มึงเอาคลิปดีไกลไง
ได้ตีไกลได้ตีไกลได้ตีไกล
เออมึงเอาตีไกลไง
หนึ่งนำกัน
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุ้ย
ว่า
เฮ้ยกดผิด
ม้ามึงเดินเร็วกว่ากูไม่ใช่เหรอกูบอกว่า
ค่อยๆเดี๋ยวมาค่อยๆเดี๋ยวมาเพื่อนค่อยๆเดี๋ยวมาชิว
โอ้โหไปมึงใจมึงเด็ดเดี่ยวเกินไปใจ ไป ไปเพื่อนไป วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
โอ้โหเอ้ยสวยเต้
เฮ้ยสวยสวย5 วิกูเอา
โอ้โหแม่งมีดีเอ็กว่ะเต้เฮียไปกินปั๊มดีเอ็กสู้กูไอ้สัส
อะไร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  จังหวัดจังหวัด
ได้ได้
ชิวชิวคุณแม่คุณได้ก็ได้ว่าคุณได้คุณได้ว่าคุณได้ว่า สวย ไปเถอะมาไปเถอะมา
รีรับฟรีๆแล้วนะเจ๊
โอ้ยคลิปเกิดพอดีเลยเฮียน
ฮะ
หรือเปล่า
ภัสเอาแม่งดินภัสเอาแม่งดิ
เออเสียได้หัวเสียได้หัวไม่เสียได้หัว
เอาพ่อมึงไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้ไบร์ทไอ้เหี้ย
เอาดิฮุกดิเอา
เดี๋ยวมึงรอดูดิเดี๋ยวมึงรอดูกูดิ
หุย ไปด้วยกูไปด้วยกูไปด้วยกูไปด้วย
ให้ได้นะ
ไล่ไปไล่ไปไล่ไป
มันเอากูน้อยมาก
ก็ได้นะเรามาแค่
นภัสแล้วมันเอาไหมล่ะเพื่อน
ตายไม่หยุดเลยว่ะเจสงสารมันว่ะ
สวย
ผมไม่เล่นนะเกม
สงสารมันว่ะเจ
เลยโคตรแข็งเราเรียกเวโดควีนอะ
เดินอ้อมไป
ไว้ระวังมันมาแย่งรูแดงเอ้ยรูม่วงแล้วแบบ
เฮ้ยนภัส
อุ้ยนี่
โอ้โหลึกมาก
เดี๋ยวมา
มีปัญหาการรันคลิป
เฮ้ย คิงมาข้างบน
ระวังด้วยอยู่ล่าง
3 วิกูมี skill หนึ่ง
เมื่อกี้มันไอ้เหี้ยมันผลักพอดีไอ้เหี้ยมันขยับไปหน่อยนึงอะ
โง่
อ้าว
แล้วมึงไม่ว้ามาไอ้เหี้ยมึงว้าปะเนี่ยเฮ้ย
ไม่มีวาร์ปไม่มีวาร์ปเมื่อกี้พินไม่มีวาร์ป
โหโคตรน่าเบื่อโอ้โหโคตรน่าเบื่อ
ไม่วับไม่วับไม่วับ ไม่ไปไม่ไปกูไม่ไปกูไม่ไปกูอยู่ล่าง
โคตรน่าเบื่อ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 
ตบล่างตบล่าง
โต๊ะคิวได้นะ มันไม่เก่ง
พิษพิษ สวย
มันโง่มันโง่แล้วมันโง่แล้วมันเนี่ย
หุย หุย้
เย
เหี้ยไหวแบกจัด
เวอร์เกินนี่เวอร์เกินนี่
โชว์ไปเลยว่าเชื่อเขาเล่นยังไงไอ้สัตว์
ใครเป็นเจ้าแห่งวิช
ไอ้ต้าเลย
ศึกชิงความเป็นหนึ่งว่ะเฮ้ยรูนเวลมันจะเอารูนเวล
ยังไงก็กูไอ้เหี้ยเอาตรงว่ายังไงก็กู
ไม่นะกูไอพีนี่เฉยๆเลยไม่ได้ครึ่งไอใบอะจริงปะ
คิดเอาไปสั
เจมโดนอะ
สู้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 กูมากามู
เพิ่มเกาะให้อยู่
ตีเสา
เสาไหนไม่มีหรอกเสาไหน
นี่อะเต้น นี่ไงเต้นโดนเพื่อนกูเต้นเลดี้โกไปดิ
ของกูช้าจัดอะเอาตรงว่าขนาดเกมนำขนาดเนี้ย15 นาทีแล้วกูยังไม่ได้เฮียเป็นชีวิตอันสักอันเลย
โหเยอะอยู่นะของมึง6ช่องกันต้องบอกช้าอีกเหรอ
แต่โก้จ้อง
เออวะ
ควีนเฮีย
ไม่แต่ว่า
วินอะไร
ออกแวนต้าไว้สัตว์
ตกนะแต่ว่าตกนะ
เอ้า ดูบิวดิดูบิวก่อนดิอย่าเพิ่ง
นี่เอาหมด
นี่ไงที่มันคิวไงไม่ยอมใช้ดีก็แต่6
ผิดบิน
นาที
เก็บไว้ทำเหี้ยเลย
กูไม่เคยแบบกูไม่เคยอยู่ในสถานการณ์เฉียดตายเลย
เล่นบนนะพัดเล่นบนเดี๋ยวพัดเล่นบนเดี๋ยว
ก็
ชินจัด
มึงไม่เคยอยู่แต่มึงตายไปเลยไงเพื่อน
ตายไปเลยอะดิ
เต้ขอโลตัสหน่อยเต้
พิษมาพิษมาหันมากูพิษหันมากูพิษหันมากูพิษหันมากู ไป
หันที่ไม่ตันแล้วกูโดนตัน
เออว้ามาแล้วไอ้เหี้ย
คิงมันหายตัวเลย
เนี่ย สถานการณ์เฉียดตายไงนี่ไง
ได้ไฟรีไฟเพื่อนกูโอ้โหไฟรีไฟจบละ
แล้วเฟลิไฟคืออะไรวะ
รีไฟไงที่มึงกินไปอะ
มันกดดีเอ็กเล่นไปแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยเรื่อง1,600มันจะช่วยเหี้ยอะไรได้วะ
มันเด้งเยอะนะเว้ยเออ
เอามันอาจจะรอดก็ได้ไงพีมันอาจจะให้มึงได้บิงทันไงควาย
มันไม่เยอะมันไม่เยอะไปกูเวล14แล้วไอ้เหี้ย
ไม่มันอาจจะให้มึงได้บิงแบบหนึ่งวิอ่ะบิงหนึ่งวิแบบเพื่อออกมาแล้วก็
ถูกถูก
เยี่ยงหวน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 เยี่ยง
แบบเหลือเลือดสักห้าอย่างเงี้ยมันยังรอดอ่ะ
ถูก
หวนเยี่ยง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 หวน
ไอใบพูดถูก
เลือดเหลือหนึ่งเรายังเห็น
ที่ไม่อยากเล่นเลย
เฮ้ย
ว่ามันยังรอดได้เลย
17 วิมีวับอะ แต่กันเริ่มแย่แล้วไว้มีวับปะ สวยสวยอย่างงี้มันโดนพีเจหมดไหวอยู่ไหว ไล่ไล่ไล่ไปไล่
เอาไป
โอ้ย ไอพีมาเดี๋ยวพีมาเก็บงานพีมาเก็บงานอยู่
อะไรวะนะ
พีทเก็บงานพีท
ตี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 งูตีงูตีงู
ไอ้มึงคิดหน่อยดิ
พี่ตีกูพี่
โอ้โหไม่ตีงูแล้วไอ้เหี้ยผี
ไอ้พี่คิดหน่อยดิคิดหน่อยดิเฮ้ย ไอ้คิดมึงทำอะไรอ่ะโอ้โห
โอ้โห
กีนะไม่กีนะ
โอ้โห
โอ้โหโยนด้วยเหรอไอ้ยี่มึงไม่คิดจะกินเลยเหรอ
โอ้โห เก็บไว้ใช้พรุ่งนี้โอ้โห
โอ้ my god
เอ้ยเอ้ยฮัลโหลเพื่อนฮัลโหลกูแหลกว่ะเมื่อกี้
แม่ อ้างอ้างเลย
โอ้โห
เมื่อกี้
สัตว์
เมื่
ไอ้เหี้ยอ้างเลยไอ้เหี้ย
อกี้มันแหลกอ่ะมันเมื่อ
ไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้แม่
กี้กูก็ตกจัดเลยเว้ย
เก็บไว้ใช้พรุ่งนี้
ไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
ปิงมันแพ็กเกจมันร้อนไปเยอะ
ไอ้ตกห้องไอ้ตึกสกิลจ๋าเลยมีดสกิลสามมิงก็เลยนะไอ้สัตว์
ทำไมมันถึงเห็นวะ ของทิ้งไอ้สัตว์ กูก็ลืมอีก
อุ้ยสวยพีทเอ้ย
โอ้โหเหี้ย
ไปกดสามสวย ถ่ายไปถ่ายไปไปถ่ายไปถ่ายไปไปถ่ายไป เอาว่ะ
อะไรยี่ใบฮุกอีก
ยี่พีกรีดไอ้สัตว์
สุดยอดคอมโบ
แปลยัง
หลังเขานี่
สวย ไปคิงคิงคิง คิงคิงคิง สวย
อุ้ย
เก็บไปอ่อนได้อีกหนึ่ง
ลีน่าลีน่าลีน่ากูเจอลีน่ากูเจอลีน่าเชีย
เวอร์
ไกลไปเฮ้ย BKB ได้
วีโคตร
BKB เดี๋ยวมันสวนหนึ่ง
เฮ้ยของกูหายไปไหนวะ
เอาอีกแล
อ่าฮ้ะ
วเอาแล้ว
เฮ้ยของกูหายไปไหนอะเมื่อกี้
ตีของทิ้ง ตีของทิ้งไปหนึ่ง
ใช่ที่มาขายหมวกทุกคนใจเย็นๆที่มาขายหมวก
ไม่กูว่าซื้อตีเร็วมาไม่ใช่เหรอวะ
ตีเร็วอยู่ในม้าตีเร็วอยู่ในม้าแม่ง
เฮ้ยเฮ้ย ช่วยเจช่วยเจช่วยเจเจ
เด็ดไป
หายไปเลยหมัดเทวดา กูไม่อยู่กูไม่อยู่
เอ้า
อ้าวเฟดเดียวตายไปเลย
เราเป็นไอ้ไม้หลับไปเลย ไอ้เปียพัฒน์ไม่ได้กดท่าสามของไม่มี
อ๋อโดนไข่โดนตี
โอ้แครี่กูไปไหนวะเนี่ย
เดี๋ยว
ควีนกูควีน เฮ้ยมึงวิ่งทำอะไรอ่ะ
ท่าสามมันไม่ได้เกาะแล้วนี่หว่า
เฮ้ยโอมเรียบร้อยตายไปไอ้เหี้ย
เฮ้ย
บิงอิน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 เออ
สวย อุ้ย
เออ
เฮ้ยรอดว่ะเป็นไง
เนี่ย
เฮียโคตร
ฟาร์มต่อฟาร์มต่อฟาร์มต่อ carry
ไอ้โคตรเบ็ด
ไม่ใจ carry เลยว่ะ
ไอ้โคตรเบ็ดโคตรเบ็ด
จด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 
ตาย
โคตรเบ็ด
จดจด
ห้าตัวตายห้า
โคตรเบ็ดโคตร
จดจด
ตัว
เบ็ดโคตรเบ็ด
จดจด
อืมถอยเลยถอยเลย
เอ้ยเดี๋ยวกูไปต้นเลยเดี๋ยวกูไปต้นเลยเดี๋ยวยืดเสลยยืดเสลย
ไม่มีเสลด รอดูดิ
โอ้ยคม
นี่ไงล่ะ
<coughs> คิงตาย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 
พิมพ์บิงเข้าไปทำอย่างนั้นเลยเหรอวะ
กูต้องเล่นให้นภัสไว้
นี่หูยกับโดน
เอาว่ะคิดถูกนะ
นิดเดียว อืม
เอ้ย
<coughs> จะไปเอาให้ ผมว่าไปเออ
ปีหน้ามีอีเบดว่ะ
อุ้ยมาแล้วเรียบร้อยห
โอ้ย
เออโหหายไปเลยไอ้เหี้ย
มุยไป ตัวไปเลย
มาแล้วมันมีเอจีด้วยนะพัด
โอ้โหตัวเด้งไม่หยุดเลย
กูว่ะนะครับมีคนอยากฆ่าก่อนนะครับ
ยี่นี่คนอุ้ย
อ่ะมาแค่
กูตาม
นี่ยิงนี่ sniper elite sniper elite
กูโดนแฟน เตะโดนแฟนเตะ
โอ้ยโดนตัวปลอมไล่ทุบไอ้สัตว์เฮ้ย
เต้ช่วยเต้ช่วยเต้เต้
มีตาอีกนะพัด
ตัวช่วยเฮียอะไรกูมึงเห็นตัวปลอมไหมเนี่ย
สู้ได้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 
นี่ headshot แน่นอน headshot แน่นอน headshot แน่นอนล็อกเซนโอ้
นี่ไงล่ะ ไปแล้ว อุ้ยอุ้ย
เรียบร้อยโดนเพื่อนกูไปดิ เฮ้ยไปเจอ
เฮ้ย
กี่แผลหน่อยไหมแต่ได้อยู่
ใส่ไง
ไปเจ๊
เด้งเด้งดิเด้งดิกูยิงเด้งดิกูยิงเด้งดิ
จับยิงไม่ได้
เฮ้ย
เพิ่มเกาะเพิ่มเกาะ
จับ
สวย
เฮ้ยกดหาแม่มึงใครวะเฮ้ยกูแตกเฮ้ยโอ้ย
ไปเพิ่มเกาะไปเพิ่มเกาะไปเพิ่มเกาะเพิ่มเกาะ
โอ้โหไอ้เจ้าพีชจะกดจีจีหาแม่มึงไงไอ้เจ้าเจสัตว์
กูอีกแล้ว คนกูก็ผิด
ไปดิหาคิงดิ
ฮ่าไอ้ไว้นะไอ้ไว้เมื่อกี้คืออะไรเพื่อน
ไปมันแค้นจากตาที่แล้วนะแค้นจากตาที่แล้ว
ไว้มันคืออะไรเพื่อน
ไป
เต้เอามาดิ
รอช่วยอยู่ไปดิรอช่วยอยู่
มันมีเรา
โอเค
เราช่วยที่อะไรนะ
เฮ้ยไปมา บึ๊บ อ้าวไม่มีฮุกเหรอ
หกไปเดี๋ยวเฮีย
อ้าว
ไม่ได้หกเลยเพราะว่ามึงไม่เอาทำไม
โอ้โห ใครเล่นกันเลยไอ้ไปฮุกรถฮุกรถ ขอ <laughs> กูบอกให้ฮุกรถไม่ใช่มันนี่
หกรถไอ้เหี้ยนี่
อะไร ไม่ได้ให้
เฮ้ยโอ้โหแม่ง
ไปจะกินแจ่วฮอน
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยบิงไอสัตว์
อุ้ย
โดนเพื่อนกูดิ
ผิดกับตาก่อนหน้าเลยนะ
เหี้ยแม่ง
ฉันจะกินแจวฮอนกินแจวฮอนนาฮอนนาเฮดาโบโต
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
โอเค กูพูดถอดก็พูดแล้ว
แมวต่ออ่ะ
เอาต่อเฮียหัดกันป้อมกลางก่อนเพื่อนโดนเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ้ยกูโดนกูโดนกูโดนดูด้วยดูด้วยไว้ดูด้วยดูด้วยดูด้วย
อยู่วับอยู่วับอยู่เพื่อน
เฮ้ยเอ้าเชี่ยกูเดินออก
โอ้ย
ก็ไม่ได้ดูไอ้เหี้ยขอโทษได้ปะล่ะ รอดโอ้โหอ้าวตายไปดิยี่ทำไมไม่เซฟใส่คนน่าเบื่อ
เออไม่ save ไอ้เฮียเดินออกไอ้เฮีย
เอาไงดีวะ
ให้เลยมา
อย่าเดินหนีอย่าเดินหนีอย่าเดินหนีเขาร้องเขาร้องเวลาฮิวอย่าเดินหนี
เต็มละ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 ไอ้เต้มันย้ำมึงอ่ะเต้มันย้ำมึงอ่ะเต้มันย้ำมึงอ่ะ
มันไม่เคลือบมันไม่ยอมเคลือบกูไอ้ควีนมันขี้ขวาอยู่ไม่เคลือบไอ้เหี้ยเล่นไม่เป็นไอ้สัตว์ปักหน้า
เต้มันดูดิ
ตีเสาตีเสาตีเสา
ทำเหี้ย
หมดยงหลังหมดยงหลังหมดยงหลัง
เหี้ยทั้งเสาทั้งบอร์ดมึงดูมันปักเหี้ยเต็มหมดเลยเนี่ย
ปล่อยแม่งมาดิ
สัตว์ปักโคตรเยอะเอ้ากดไปโดนทำไมไอ้เอ๋อ
อุ้ย อุ้ย
น่ากินเจ้าฮอน
ทำไมไม่ทำไอ้เหี้ยอะไรเลยไอ้เหี้ยแม่งไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
กิน แม่งไม่กินเจียวฮอนเลยเฮ้ย
เออไอ้เหี้ยเฮ้ยเยี่ยมเหรอเฮ้ยนภัสนภัสดูดินภัสเต้ดูดิเต้
ไอ้เหี้ยมดไอ้สัตว์มาจากไหนวะ
เอา
โอ้ดูดิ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 
โอ้โห
โอ้ร้านคีปกูแล้วด่ากูเวลน้อยไอ้เหี้ย
โอ้โห เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ยแบกสัตว์นภัสเออ เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้มดที่สี่รอบเลยนะยัดแม่
ไม่คันที่ห้านี่ไม่ควร
ไป
สี่รอบเลยนะไอ้เหี้ยแม่งกูไม่โดนเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยนั่นนั่นนั่น
เฮ้ย
มันรุนเทปมันรุนเทปมันรุนเทปมัน
มีเฮดมี โอ้โห
โอ้โห
จะสำคัญความรู้ไอ้สัตว์
จากหน้าเยอะ
พัด
เฮ้ยสเปกเตอร์ตายได้ไงอ่ะ
หายแล้ว
สเปกเตอร์มันโดนอะไรตายนะพัด
โดนเจียวฮอนไป
ไม่รู้
แถวอน
โดนเจียวฮอนกินตอนแรงไหม
แถวอนพ่อไงแบบ
Surprise, motherfucker.
โอ้โห
เรียบร้อยเจ้าฮอนนี่ไง
โอ้ยยันแม่
<chuckles>